หัตถกรรมผ้าและเครื่องแต่งกายเป็นประดิษฐกรรมทางวัฒนธรรมที่มีอยู่ในทุกท้องถิ่น และผ้าอันหลากหลายเหล่านี้สะท้อนวิวัฒนาการการใช้ผ้าและการแต่งกายของผู้คนทั้งในและต่างประเทศ โดยความสวยงามของหัตถกรรมผ้าและเครื่องแต่งกายนี้ กรมศิลปากรเป็นผู้รวบรวมมาจัดแสดง ภายในนิทรรศการที่มีชื่อว่าวิจิตรภูษาพัตราภรณ์ซึ่งมีหัตถกรรมผ้าและเครื่องแต่งกายโบราณ หาชมได้ยากมาจัดแสดงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม รายการ คัดสรรโดยภัณฑารักษ์ หรือผู้ดูแลรักษาคลังของสำนักพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ ซึ่งเน้นการนำผ้าชิ้นเยี่ยมของราชสำนัก และของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ มาจัดแสดง เพื่อให้ปวงชนชาวไทยและชาวต่างชาติ ได้ชื่นชมความงดงามของหัตถกรรมผ้าและเครื่องแต่งกาย และเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ที่ทรงอนุรักษ์และส่งเสริมหัตถกรรมไทย
กรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรมจึงได้จัดนิทรรศการพิเศษเรื่องวิจิตรภูษาพัตราภรณ์ขึ้นเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติ โดยได้นำเอาผ้าชั้นสูงในราชสำนัก ซึ่งเป็นผ้าที่หายากนะครับนำเอาผ้าโบราณต่างๆโดยเฉพาะผ้าปัก ซึ่งเป็นวิจิตรศิลป์ที่สำคัญของงานช่างไทยนะครับมาจัดแสดงให้ประชาชนชม
สำหรับผ้าที่นำมาจัดแสดงมีทั้งที่ได้รับพระราชทานจากพระเจ้าแผ่นดิน พระบรมวงศานุวงศ์ ขุนนางชั้นสูงและทายาทจากกระทรวงวังอย่างคลังใน กรมพระภูษามาลา กรมพินพาทและโขนหลวง รวมทั้งผ้าที่ได้รับจากการบริจาคและจัดซื้อ อย่างฉลองพระองค์ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เครื่องแต่งกายของอดีตเจ้าผู้ครองนครหรือเจ้าเมืองของข้าราชการฝ่ายปกครอง และสตรีชั้นสูง ผ้าประดับตกแต่ง ผ้าทอพื้นเมืองจากหลายท้องถิ่นและของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ รวมถึงผ้าเขียนทองทอด้วยเส้นไหม ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว อายุกว่า หนึ่งร้อย ปี ซึ่งมีการประเมินมูลค่าไว้สูงถึงจำนวน สิบ ล้านบาท และรัฐบาลประเทศญี่ปุ่นได้ขอยืมไปจัดแสดงฉลองความสัมพันธ์ครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบ ปีไทยญี่ปุ่นด้วย ซึ่งผ้าเหล่านี้ไม่เคยจัดแสดงที่ใดมาก่อน
ทำให้เราทราบเห็นถึงคุณค่าของผ้าไทยที่มีคุณค่า อย่างเช่นยกตัวอย่างอย่างเช่นสองชุดที่ไม่เคยเห็นมาก่อนคือผู้ครองเมืองลำพูนกับเจ้าแก้วนวรัตน์ของเชียงใหม่ ซึ่งปกติเราจะไม่ได้เห็นอยู่แล้วสำหรับคนปกติทั่วไปธรรมดาใช่ไหมครับแล้วก็นอกจากนี้เรายังเห็นผ้าพวกกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ซึ่งมีเอกลักษณ์และลวดลายแตกต่างกันออกไป อันนี้ซึ่งเราไม่สามารถจะหาเห็นได้ง่ายๆ ถ้าเราไม่ไปยังชุมชนหรือพื้นที่เหล่านั้น
ดีมากเลยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วโอกาสน้อยมากที่ว่าคนเราจะได้ดูฉลองพระองค์ที่มีมาตั้งแต่แบบสมัยโบราณ ซึ่งถือว่าเป็นงานที่แบบมีคุณค่ามากๆเลยอะค่ะ
นิทรรศการนี้ยังแสดงวิธีการอนุรักษ์ผ้าโบราณ เพื่อให้ผู้ชมสามารถเข้าใจถึงขั้นตอนวิธีการอนุรักษ์ผ้าอย่างถูกวิธีด้วย สำหรับผู้ที่สนใจสามารถเข้าร่วมนิทรรศการวิจิตรภูษาภัตราภรณ์ได้ที่พระที่นั่งอิสราวินิจฉัย พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สี่ พฤศจิกายนนี้